เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เสี่ยนุ เดา เดาอีกแล้วเสี่ยนุเดาแล้วครับ เดาฟ้าปีดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเสี่ยนุ เรียบร้อย เป็นยังลูกพี่ เป็นยังเป็นยัง เดาทุกวันเลย ต้องเอาจอบลงมาขุดครับ เอาเอาเดาเหมือนกันเอา งานนี้ <laughs> มีดันตูดหรือเปล่า ลงไปดูก่อน <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยครับ
ไปหลังไปหลังได้ปะ
ต้องหลบไปไกลไว้ใจไว้ใจคนขับแมคโครไม่ได้ ไปเด้าอยู่นั่นแหละอีก เด้าอีก เด้าอีก <laughs> เกาะเลย เกี่ยวถอยเลย <laughs> ดึงถอยดึงถอย เสี่ยโนกัดฟันใส่เลย <laughs> หัวสั่นแล้วหัวสั่นแล้วเอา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 อีกอีกเดี๋ยวเดี๋ยวไม่กู้ไม่กู้ โอ้
วันนี้ผมมีมาขับรถได้ป่ะเนี่ย
ฮะ
ผมมีมาขับรถได้ป่ะเนี่ย
เข้าป่าเลย เดาทุกเที่ยว เดาทุกเที่ยวเอาเดาอยู่นี่เลยอีกเอาเอาเอาเดาอีกเดาอีก เอาเอาเอา โอ้สายเด้าของแท้ นี่เด้าได้ฮามากเลย เสี่ยนุกัดฟันใส่เลยเมื่อกี้ โอเคปลอดภัย ไปก่อนละ เดี๋ยวค่อยกลับมาเด้ากันใหม่ครับสวัสดีครับ